ใช่แค่ คืบเดียวแล้วเนี่ยมันคืบครึ่งเลยนะคะ เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีจะมาแชร์ประสบการณ์นะในการเลี้ยงดูต้นทุเรียนนะคะให้เขาแตกกอแตกกิ่งเร็วนะทำยังไงนี่นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะนี่เดี๋ยวจะวัดให้ดูกันจะๆจังๆเลยนะ เอาตลับเม็ดมา นี่นะคะ นี่ เราปลูกวันที่นี้นะวันที่ไม่ชัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
วันที่ไม่ชัดหรอ
อ้าวกล้องเป็นอะไรเนี่ยเราปลูกวันที่7นะคะเราปลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการมัดเชือกฟางไว้นะเพื่อว่าเราจะดูว่า ภายในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยคือเขาจะสามารถแตกกอได้แตกกิ่งแตกก้านได้ขนาดไหนนะคะนี่เดี๋ยวโชว์กันจะๆเลยนะ ปลายนะคะอยู่นี่นะจึ๊บ ไล่ดูนะคะทุกคน จึ๊บเนี่ย ปลายอยู่นี่นะนี่นะปลายนะ ไล่แวบชึบ นี่เห็นไหม กล่องก็ไม่ชัดอีก
23 เซนติเมตรเลยนะ
ใช่เนี่ยเกือบ23เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ
ระวังอีหยัง
22.5 นะคะนี่ เห็นไหมคะ แตกกิ่งเร็วมากวันนี้วันที่24นะคะทุกคน นี่นะ ปลายอันนี้อันนี้ การดูแลรักษาของเรานะคะเราก็จะให้ปุ๋ยนะ ให้ปุ๋ยเนี่ยการให้ปุ๋ยนะคะอย่าให้เยอะนะให้น้อยๆแต่ว่าให้บ่อยๆนะคะ จะเป็นปุ๋ยเคมีแล้วก็จะสลับกับปุ๋ย จะเป็นมูลสัตว์นะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะคะนั่นก็คือขี้หมูนะเนี่ยเราก็จะมีคอกหมูอยู่ตรงนี้นะคอกหมูนะแล้วก็จะเอา มูลสัตว์เนี่ยมานะคะมาใส่ให้น้อง เราจะเน้นการใส่ที่ใส่ไม่เยอะ ใส่น้อยๆ แต่ว่าใส่บ่อยแล้วก็สังเกตดูเวลาเขาจะแตกใบแตกกิ่งนะ ใบที่เขาแตกใหม่นะคะ เขาจะสีอ่อน สังเกตไหมคะ เนี่ยสีเขาจะอ่อนนะ นี่ อันนี้แตกนานแล้วสีก็จะเข้ม เนี่ย ถ้าอันนี้เริ่มเข้มปุ๊บ เราก็เริ่มให้ปุ๋ยอีกนะ นี่ก็จะแตกแตกแตกขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะคะ นี่ แค่นี้เอง ไม่ยากเลยค่ะทุกคน รับรองได้ผล 100% เลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะ การที่เราปักไม้ไว้แบบนี้นะ มันจะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย เหมือนมันสู้ เหมือนมันแข่งสู้กับไม้อะว่า เอ้ย มันต้อง เอ้ย มัน เอ้ย เราต้องสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้เป็นความคิดของตัวเองล้วนๆ นี่อยากให้โตเร็วใช่ไหม ปักถึงนี่เลยนี่ นี่ นี่นะคะ ไม่ยากนะคะ ให้ปุ๋ย สรุปนะคะ จะสรุปให้ฟังนะ ให้ปุ๋ยนะคะ การให้ปุ๋ย 2 อาทิตย์นะคะ เราจะให้ปุ๋ยอยู่ที่ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องให้เยอะนะ ให้นิดเดียวนะคะ ผสมกับมูลสัตว์นะ ก็คือขี้หมู ขี้วัว ขี้อะไรก็ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ 2 อาทิตย์นะคะ เราให้ปุ๋ยอยู่ที่ 1 ครั้งนะ สรุปนะ บีจะสรุปให้ฟังนะคะ สรุปก็คือว่าให้ปุ๋ยเนี่ย 2 อาทิตย์นะคะ เราจะให้ปุ๋ยอยู่ที่ 1 ครั้งนะ แล้วก็ไม่ต้องให้เยอะนะคะ ให้น้อยๆ ให้น้อยๆนะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะ ไม่ต้องไปเร่งอะไรเขาเยอะนะ แล้วก็สังเกตที่ใบนะ เนี่ย พอเขาเริ่มแตกกิ่งใหม่ใช่ไหม ใบมันจะเป็นสีอ่อนนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่ เป็นสีอ่อน พออาทิตย์หน้าใบตัวเนี้ยมันจะเริ่มเป็นสีเข้ม พอมันเริ่มเป็นสีเข้มปุ๊บ เราก็ให้ปุ๋ยอีกนะ แล้วก็เขาก็จะแตกกิ่งแตกใบขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนแบบนี้นะ นี่เห็นไหม อันนี้เราเขียนวันที่ไว้เลยนะว่าเนี่ย เราปลูกวันที่ 7 นะคะ เนี่ยวันที่ 7 เราปลูกอยู่ที่เท่านี้นะ แต่ตอนนี้โอ้โห ทุกคนมันไม่ใช่แค่คืบเดียวแล้วเนี่ย มันคืบครึ่งเลยนะคะ เนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนได้ผลผลิตกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ